แม่แม่ดูนี่
มีอะไรเหรอลูก
พี่สะใภ้สิช้อปปิ้งแล้วพัสดุเพิ่งมาส่งหน้าบ้านเนี่ย
งานการก็ไม่ทำใช้จ่ายสิ้นเปลืองเอาเงินลูกชายของฉันไปช้อปปิ้ง
นั่นสิแม่หน้าไม่อาย
ลูกชายฉันนี่มันซวยจริงๆเลยนะได้เธอเป็นเมีย
แต่เห็นว่ามันดีจริงคุ้มค่าเลยสั่งมาค่ะ
ไม่เชื่อมันนะแม่
เกาะลูกชายฉันกินทำตัวเป็นปิงอยู่ได้
ตอนนี้หนูใช้เงินหนูนะแม่
แกอย่ามาโกหกไหนดูสิแกเอาเงินพี่ชายฉันไปซื้ออะไรนี่มันรองเท้าโพซี่รุ่นใหม่ล่าสุดนี่ยี่ห้อโพซี่นี่ดังมากเลยนะ
เห็นยี่ห้อดังออกรุ่นใหม่อยากใช้จนตัวสั่นมากสินะ
ที่เห็นตาเล่นโทรศัพท์ทำงานออนไลน์ค่ะแม่รองเท้าคู่นี้ตาก็ใช้เงินตาซื้อนะคะแม่แม่ดูไซส์รองเท้านี้ก่อนเนี้ยมันไซส์36 37ตาเนี่ยใส่รองเท้าไซส์40นะคะ
เอ้านี่มันไซส์แม่นี่
ใช่ค่ะแม่รองเท้าคู่นี้ตาตั้งใจสั่งมาให้แม่ค่ะรองเท้าโพซี่รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะรุ่นนี้มีขนด้วยนะนุ่มมากแม่มีผีเสื้อน่ารักเท้าเป็นศูนย์รวมเส้นประสาทเกี่ยวกับสุขภาพเลยนะคะแม่แม่เท้าอุ่นแม่ก็จะปลอดภัยไกลโรคนะคะเวลาแม่ใส่เดินในบ้านเนี่ยเท้าก็จะนุ่มเดินก็จะได้ไม่เจ็บเท้าที่สำคัญไม่ต้องกลัวลื่นด้วยกันลื่นอย่างดีเลยค่ะแม่จะวัยรุ่นมากกว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเลยนะคะ
แล้วทำไมพี่สะใภ้ไม่บอกแต่แรกว่าซื้อมาให้แม่
หมวยกับแม่ไม่เว้นช่องให้พี่พูดเลย
หมวยขอโทษที่เข้าใจพี่สะใภ้ผิดมาตลอด
แม่ก็ขอโทษนะลูกขอบใจหนูมากนะที่ซื้อของดีๆมาให้แม่ใช้
ยินดีค่ะแม่หนูก็รักแม่เหมือนแม่แท้ๆจริงๆค่ะงั้นแม่ลองใส่เลยไหมคะ
เวลาเดินมันนุ่มนิ่มเหมือนเหยียบก้อนเมฆเลยนะลูก
คุยอะไรกันอยู่จ้าสาวๆ
เรื่องของผู้หญิง
เฮียรู้นะว่าน้องตาวไปสั่งรองเท้าโพซี่มีขนเดี๋ยวเฮียไปสั่งมาแจกทุกคนเลยดีไหมเฮียก็ชอบสั่งมันใส่ด้วยดีกว่า